มิคหอบกุหลาบ 19 ดอกฉลองครบรอบ เบนซ์ลั่นอยู่กันมาได้ไง หนิง ถึงกับเม้นถาม นูเก่ง ยาวๆไป 90 ปีหวานไม่เคยเปลี่ยน มิคหอบกุหลาบ 19 ดอกฉลองครบรอบ เบนซ์ลั่นอยู่กันมาได้ไง หนิง ถึงกับเม้นถาม เซอร์ไพรส์ภรรยาด้วยการหอบกุหลาบช่อใหญ่ 19 ดอก มิค บรมวุฒิยิ้มแป้นอวยพร เบนซ์ พรชิตา ภรรยา ในวันครบรอบของทั้งคู่ ภรรยานับกุหลาบได้ 19 ดอกถึงกับแทบกรี๊ดเข้าไปจุ๊บขอบคุณสามีใหญ่เลยมิก ถึงกับแซวเมียว่าอยู่กันมาได้ยังไงวะ 19 ปี มิกก็เก่งเนาะ เบนซ์ถามกลับใครเก่งนะ นูเก่ง มิกก็หยอก มิกก็เด่นแค่แป๊บเดียวพ่อรักแม่นะ พร้อมหันไปจุ๊บหวาน ด้านภรรยาก็ขอบคุณสามี 19 ปีแล้วเร็วมากๆ ยาวๆไป 90 ปีโดย เมื่อวันที่ 26 เดือนเมษายน 2566 เบนซ์โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่าอยู่กันมาได้ไงวะ 55,555,555 ก็จริง ขอหวานวันหนึ่งนะ นานๆทีแอปเมกบาร์เรมเบอร์19 years anniversary เบอร์ยา Pro 2023 เบอร์มิกสปริงเบอร์มิกสปริงพรอนเบอร์มิกสปริงแพรงเพรมเบอร์ปริมแพรงเพรมด้านหนิง ปานิตา ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่ารักมากขึ้นเลยปะละขณะที่เพื่อนเพื่อนคนบันเทิงแห่คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารัก อาทิ เอ็ม บุษราคำ ซาร่า โฮเลอร์ เอมี่ กลิ่นประทุม วิกกี้ สุนิสา กวาง กมลชนก ตั๊ก บงกฎ โดย เอตอกอกี้ ก็เข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยว่านอกกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมโอโหวานเอจี้ยศเป็นต้น